วิดีโอในคลิปนี้นะคะหวานจะมาสอนการใช้ VLOOKUP แบบเทคนิคที่เร็วมากๆเลยสำหรับคนที่ต้อง VLOOKUP ข้อมูลหลายๆ คอลัมน์แบบนี้นะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เพื่อความเข้าใจอย่างละเอียดนะคะหวานจะสอนตั้งแต่พื้นฐานก่อนเนาะถ้าใครอยากจะดูวิธีทำเลยก็skip วิดีโอไปข้างหน้าได้เลยนะคะ ตัวอย่างข้อมูลนะคะเป็นคำสั่งซื้อหรือ sales order นะคะที่เขาสั่งซื้อ Product ที่เป็นอย่างเงี้ยผลไม้ใช่ไหมแล้วเราอยากจะ VLOOKUP ตัว Master Data ของมันนะคะ ก็คือเนี่ยสมมตินะเป็นเงาะ shelf life เท่าไหร่นะคะ อยู่ที่ shelf number อะไร stock เท่าไหร่ ซึ่งข้อมูลมันอยู่ในตารางนี้ค่ะ อยู่อีกชีตหนึ่ง Product นี้เก็บอยู่ที่ shelf number นี้ shelf life เก็บได้กี่วัน มี stock เท่าไหร่นะคะ แล้วก็มูลค่า stock เป็นเท่าไหร่ อ่ะเรามาเริ่มที่ VLOOKUP แบบธรรมดาก่อนนะคะ เราก็พิมพ์สูตรเลยค่ะ VLOOKUP สิ่งที่เราต้องการหาคือตรงนี้ใช่ไหมคะ เงาะเนาะ เป็นชื่อ product นะคะ comma ตารางที่เราต้องการหาค่ะ ก็คือชีตที่ชื่อว่า list ตรงนี้นะคะ แล้วทำไมคะ ลากข้อมูลจากซ้ายไปขวานะคะวันขอลากคลุมทั้งหมดเลยเนาะ แต่เราจำไว้ก่อนเนาะตัว shelf เห็นไหมคะ shelf number เป็นคอลัมน์ที่ สอง ลากไป สาม สี่ ห้า แบบนี้นะคะ ขอคลุมทั้งตารางเลย แล้วก็อย่าลืมฟังก์ชัน เอฟ สี่ นะคะ เพื่อ fix ตาราง จากนั้นอย่าเพิ่งกดไปชีตนี้นะ พอจบสูตรที่เป็น table เนี่ย รีบใส่คอมมาเลย column index เป็นเท่าไหร่คะ เป็น หนึ่ง สอง เป็น สอง ใช่ป่ะ แล้วก็คอมมาแล้วก็ใส่ศูนย์นะคะ ปิดวงเล็บกด enter อ่า มาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ เราต้องการหาตัว shelf life ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็ใส่ VLOOKUP อีกรอบใช่ไหม VLOOKUP ปุ๊บ value ของมันก็คือตรงนี้ชื่อ product เหมือนเดิม table ไปที่ชีตนี้ค่ะ มันก็ลากใหม่ค่ะ เป็น table แบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ fix จากนั้นเมื่อกี้เราจะหา shelf life อยู่ที่คอลัมน์ที่ หนึ่ง สอง สาม คอลัมน์ที่ สาม ใส่ สาม ค่ะ คอมมา แล้วก็ ศูนย์ ปิดวงเล็บ ปึ๊บ ก็ได้แล้วเห็นไหมคะ ทีนี้พอเรามีคอลัมน์ที่ สาม สี่ แบบเนี้ย เราก็ต้องทำ VLOOKUP สี่ ครั้งเลย ซึ่งมันเสียเวลานะคะ ก่อนจะไปวิธีลัดอยากให้สังเกตตรงนี้ค่ะ จะเห็นว่า สอง สูตรนี้หวานเลื่อน สอง ช่องนี้ไปไปมามาให้สังเกตตรงนี้ดีๆนะ นี่นี่นี่ตรงนี้ที่หวานไฮไลท์ดีๆนะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนนะคะ มีอะไรเปลี่ยน ลองสังเกตตรงนี้ดีๆนะปุ๊บ เห็นไหมมีอะไรเปลี่ยน เป็นคอลัมน์ index นั่นเองที่เปลี่ยนจากเลข สอง เป็นเลข สาม เห็นไหม เปลี่ยนจากเลข สอง เป็นเลข สาม แค่นั้นเอง ฉะนั้นไอเนี้ยค่ะ คือเทคนิคที่เราจะเอาตัวเลข สอง เลข สาม เนี่ย ให้มันลิงก์ในเซลล์ตรงนี้ได้เลย มันอาจจะลิงก์จากตรงนี้ก็ได้ อ่ะมี สอง วิธีนะ ลิงก์จากตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยววันนะให้ดู สมมุติว่าเราใส่เลข หนึ่ง สอง ตรงนี้นะเราก็ลากเป็นซีรีส์มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ ก็คือ Shelf Life อยู่ Column Index ที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ ที่ ห้า นะคะ ฉะนั้นเวลาที่เราจะต้องตรงนี้เลข สอง เราไม่ต้องพิมพ์ สอง แล้วค่ะ เราให้มันไปลิงก์ที่ตรงไหนเอ่ย ให้ไปลิงก์ที่เลข สอง ตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่า เรามาลองเขียนสูตรกันดูเลย เท่ากับ VLOOKUP เหมือนเดิมค่ะ หาตรง product ตรงนี้ สมมติเลือกเงาะตรงนี้ แล้วก็ใส่ comma table array นะคะ ก็คือลากคลุมทั้งหมด แล้วก็ฟังก์ชัน เอฟ สี่ comma จากนั้น column index ค่ะ column index เราก็ไม่พิมพ์เลข สอง ละ เราจิ้มเลข สอง ตรงนี้เลย แล้วก็ comma แล้วก็ใส่ศูนย์กด enter เห็นไหมคะ สูตรมันจะได้เหมือนกัน เนาะ เรากดฟังก์ชันเข้าไปดู ตรง column index เดิมที่เราใส่เลข สอง เป็นไง ค่ามันก็คือ สอง อยู่นะ เพียงแต่ว่าค่าเลข สอง เนี่ย เราไปจิ้มที่ที่เซลล์มันให้แบบ เฮ้ย อะ เอาค่าช่องนี้แหละขึ้นมาให้เรา ทีนี้ก่อนที่จะลากสูตรค่ะ เดี๋ยวหวานลากสูตรให้ดูก่อนนะ มันจะ error นะคะ ฟึบ เป็นไงคะ เกิดอะไรขึ้น สมมุติว่าเราจะดูว่าสูตรมัน error เกิดจากอะไรนะคะ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปดู เห็นไหมคะ อะไรมันวิ่งตามเรามา ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตัวข้างหน้าเนี่ยมันวิ่งตามเรามา ตรงนี้นั่นเอง คือ lookup value ตรงนี้มันวิ่งตามเรามา เราต้องไม่ให้มันตามค่ะ เราต้องอะไรเอ่ย ใส่ตัว dollar sign หน้าคอลัมน์ C เนาะ แปลว่าไม่ว่าฉันจะลากไปซ้ายหรือขวาให้ตัวเนี้ยเลือกที่คอลัมน์ C เท่านั้นนะคะ เราก็ใส่เครื่องหมายดอลลาร์ค่ะ ที่อยู่ที่คีย์บอร์ดตรงเลขสี่เข้าไปปุ๊บ อ่า ทีนี้เราลากจากซ้ายไปขวาปุ๊บเป็นไงคะ มาแล้วอัตโนมัติ แล้วก็ตรงนี้มันมาให้เลยเนาะ ค่าตรงนี้มันมาให้เลยนะคะ แต่พอลากจากบนลงล่าง มันจะ error ค่ะ ปืด เกิดอะไรขึ้น อ่ะ เราไปดูกัน เราไปดูสูตรที่ถูกก่อนนะ สูตรที่ถูกเป็นไงคะ column index มันเลือก ซี สอง ตรงนี้ใช่ไหมคะ ค่าเป็นสองเนาะ ค่าเป็นสอง มาดูตรงที่ error ซิเกิดอะไรขึ้น ฟังก์ชัน เจอไหมคะ error เกิดที่ตรงไหน อ่า เกิดที่ตรงนี้นี่เองนะคะ column index มันทำไมคะ มันไปเลือก list ซี สาม ตรงเนี้ย แสดงว่าช่องตรงเนี้ยมันไม่ได้เลือกตรงนี้ตรง ซี สอง หรือเลข สอง ที่เราเลือกไว้ มันวิ่งตามเราลงมา แปลว่าเราลืม fix cell มันนั่นเองนะคะ วิธีแก้ไม่ใช่แก้ตรง error นะ ต้องไปแก้ไอตัวตั้งต้นของสูตรเรา ฉะนั้นเราต้อง fix อะไร Fix เลขสองใช่ไหมไม่ว่าฉันจะลากจากขึ้นหรือลงล่าง ให้สิ่งที่เราเลือกเนี่ย อยู่บรรทัดที่สองเท่านั้น อยู่บรรทัดที่สองเท่านั้น โอเคไหมคะ ฉะนั้นเราก็ต้อง fix ที่อะไรคะ เลขสองตรงนี้นะ fix ที่เลขสอง ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยววันลองลบสูตรก่อน ฉะนั้นถ้าเขียนสูตรรอบเดียว เป็นไงคะ lookup value ก็คือ ซี สาม ตรงนี้เนาะ เรา fix ตัว C ด้วย เพราะว่าฉันจะลาก จากซ้ายไปขวาห้ามวิ่งตามมา ตรง column index เราไปเลือกตรงนี้ละ list ซี สอง ตรงนี้นะคะ คือถ้าฉันจะลากจากบนลงล่างก็ห้ามวิ่งตามมา นึกออกไหมเพราะเรา fix เลขสองไว้แล้ว ทีนี้เราก็ลากสูตรได้เลยค่ะปึ๊บ ซ้าย แล้วก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ลง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือการทำ VLOOKUP แบบใช้ column index รอบเดียวได้เลย ทีนี้หลายคนอาจจะเคยเห็นว่า column index บางคนก็ใส่ตรงนี้ ใช่ไหม บางคนก็อาจจะมาใส่ตรงหัวตารางตรงนี้ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวหวานทำแบบ ใส่ column index ตรงหัวตารางตรงนี้ให้ดู นะคะ ก็คือตัวตัว shelf number อยู่คอลัมน์ที่สองเนาะสาม สี่ ห้า นะคะ เราก็พิมพ์ สอง สาม สี่ ห้า ทำเหมือนเดิมค่ะ ที่เปลี่ยนคือแทนที่เราจะไปเลือก column index จากตรงนี้ เรามาเลือก column index จากตรงนี้ได้เลย VLOOKUP lookup value คือตรงนี้เนาะ ชื่อ product เรา fix เลยค่ะ column สี่ปึ๊บ comma table array เราลาก table ทั้งหมดเลย แล้วก็ fix comma นะคะวันกลับไปชีต ตารางของเรา แล้วก็เลือกข้างบนเลย index คือสองนะคะ เลขสองตรงนี้ที่เราเลือกนะคะลบชื่อชีตออกไป เวลา copy มันจะได้สูตรจะได้มาด้วยเนาะ เราก็ fix ที่หนึ่งใช่ไหมคะ คือลากจากบนลงล่างไม่ให้มันขยับ เราต้อง fix ที่ แถวที่หนึ่ง นะคะ จากนั้นใส่ศูนย์ปิดวงเล็บปุ๊บ ก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องเหมือนกัน